อยากจะจับขังก็จับขัง อยากจะปล่อยก็ปล่อยแต่แม่งเสือกปล่อยวันที่หยุดราชการฮัลโหล
เราจะเป็นเด็กดื้อของแผ่นดินต่อไปค่ะ เพื่อที่จะสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้กับพวกเผด็จการ และแน่นอนว่าหนูจะเป็นเด็กดื้อที่จะพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ต่อไป ถึงแม้ว่าใครจะมาห้ามหนูก็ตามค่ะ
พอ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่ากลุ่มม็อบเนี่ยจะไปเคลื่อนไหวจะไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อีก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดดหนีเลยอาจารย์โดดหนีเลยตอนแรกก็วางเงื่อนไขว่าต้องมีอาจารย์รับรองโน่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าแถลงการว่าจะมาโจมตีสถาบันจะเอาแบบบึ้มบึ้ม สิ่งที่ทำมา อธิการบดีคณบดีโดดหนีกันหมดเลยนะครับเพราะอะไรอ่ะคุกไง นะฮะคุกรออยู่ไง นะฮะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเกมเปลี่ยนไปหมดเลย นะ จาก positive กลายเป็น negative นะ สิ่งที่พวกเราเห็นคือการเผา นะหมายเรียก นะต่อต้านเรื่องหมายจับ จับและปล่อยความชอบธรรมมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงตามลำดับเห็นไหม ผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าการเมืองมันใจเย็นๆ ใจเย็นๆดูนะมันใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าไปเรื่อย ตอนนี้การแถลงการของสหรัฐอเมริกาผมเคยบอกไว้แล้ว มีคนโอ้ยอเมริกันสนับสนุนม็อบอย่างนั้นอย่างนี้นะผมบอกไม่จริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่หุ้นส่วนโหวตกันมา เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับม็อบปลดแอกฮะปรากฏว่าตอนนี้เคว้ง นะครับแห่ทิ้งให้โดดเดี่ยว เป็นประเด็นไฮไลท์ในวันนี้เกิดอะไรขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าวันนี้เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นโดยเฉพาะคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่เป็นห่วงที่จะเกิดความวุ่นวายและก็การเคลื่อนไหวของเยาวชนปลดแอกที่มีการเคลื่อนไหวในวันนี้และทำไมผมถึงบอกว่างานนี้เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเคว้งไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาดี
นะครับการต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งประชาธิปไตยนะครับไม่ได้มาด้วยการร้องขอแน่นอน นะครับตราบใดที่ เผด็จการยังมีอำนาจอยู่ นะฮะมัน ก็สมควรที่จะต้องนะครับ สู้กันด้วยอำนาจเผด็จการกับอำนาจของประชาชนนะครับ วันที่ผมตัดสิน ผู้ต้องขังที่นอนห้องเดียวกันวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ให้ผมฟังนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้ว โลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ทำไมวันนี้เขาถึงต้องคุกคามเราเพราะว่าเขากลัวเรา เขากลัวเราแล้วนะครับ และ ผมคิดว่าแบบนี้ว่าการที่ฝากขังผมและปล่อยตัวผมในวันหยุดราชการเป็นความผิดแปลกและผิดเพี้ยนของกระบวนการยุติธรรม สงสัยไหมฮะ อยากจะจับขังก็จับขัง อยากจะปล่อยก็ปล่อยแต่แม่งเสือกปล่อยวันที่หยุดราชการฮัลโหล หรือสิ่งที่ท่านต้องการให้เราเข้าไปหรือต้องการขังเราเป็นเพราะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ประเทศไทยสั่งมา แต่ต้องบอกทุกคนครับว่า ถึงณขณะนี้ออกมาแล้วผมก็คือผู้ที่ไม่มีมลทินมัวหมองแล้วนะครับ เทียบกับใครๆอีกหลายๆคนที่เพิ่งออกมาแล้วก็ไม่มีมลทินมัวหมอง ผมออกมานะครับมีแค่รถเก๋ง ของพี่ทนายมารับ เพื่อกลับบ้าน ผมไม่ได้กลับบ้านด้วยเครื่องบิน ที่พอรู้สึกว่า อยากขังใครก็ขัง อยากปล่อยใครก็ปล่อย อยากจะทำอะไรฉันก็ทำ เพราะฉันมีอำนาจฉันมีเงิน และเงินเหล่านั้นก็คือเงินภาษีกู
ได้เนาะ ก็หนูบอกอาจารย์ตรงนี้แล้วกันว่าเขาไม่ให้ใช้นะคะอาจารย์ หนูว่าใช้นะไม่ต้องห่วงค่ะ
ถอยหลังมาได้ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมาทุกคนเลยนะ ลุงจับไว้ก่อนลุงจับไว้ก่อนนะครับคุณลุงไหมอยู่ข้างหลัง
ลุงยืนตรงๆแล้วหันหน้าค่ะ
จับก้มจับนิดนึง
เอามือจับ
หมุนรอบเลยหมุนรอบเลย ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยลูก ลุงฝั่งนี้นะครับลุง ลุงครับทางนี้ครับผม เอาเลยพี่
โอเคยัง
ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็เป็นอนุสาวรีย์ของนายปรีดีพนมยงค์นะครับ ผู้ประสานการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งอาจารย์ปรีดีเข้าฝันพี่อานนท์ด้วยเหรอครับลุง
ใช่พี่ฮาโรบอกว่า อาจารย์ปรีดีมาเข้าฝันค่ะบอกว่าให้ใช้พื้นที่ชุมนุมได้ ก็ ยึดหลักตามอาจารย์ปรีดีแล้วกันเราก็ถือเป็นอธิการก่อนอาจารย์เกศินีนะคะ
คุณลุงครับขออีกทีครับ
เขามาบอกอาจารย์วันนี้เขาไม่ให้หนูใช้นะอาจารย์แต่หนูจะใช้นะไม่ต้องห่วงค่ะ
ตะโกนเลยครับพูดดังๆหน่อยฮะอาจารย์ไม่ค่อยได้ยิน
โตออกนิดนึงครับโตเข้าเฟรมครับผม
แต่หนูจะใช้แน่นอนนะ
ใช้แน่นอนค่ะ
ลุงครับขอทางซ้ายครับ เมื่อยแขนเมื่อยแขน
ช่วยด้วย
ทางนี้นะทางนี้นะครับ
แป๊บนึงอีกทีนึงอีกทีค้างไว้ก่อน
แป๊บนึงนะคะพี่
ได้เมื่อย
ขอฮิว
ใช่ใช่มุมมันสวยมันก็เลยนาน มีอะไรจะฟ้องอาจารย์อีกไหมครับ อยากบอกอะไรอาจารย์ปรีดีบ้างครับลุง
ก็อยากบอกอาจารย์ปรีดีว่า ไม่ต้องห่วงนะคะอาจารย์ หนูจะไม่ยอมฟังอาจารย์เกศินีอย่างแน่นอนค่ะ เราจะเป็นเด็กดื้อของแผ่นดินต่อไปค่ะ เพื่อที่จะสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้กับพวกเผด็จการ และแน่นอนว่าหนูจะเป็นเด็กดื้อที่จะพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ต่อไปถึงแม้ว่าใครจะมาห้ามหนูก็ตามค่ะ
ที่ว่าเคว้งในเชิงปรากฏการณ์คงเห็นได้ชัดว่าล่าสุดสถานทูตของสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงการ นะครับว่าไม่ให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวม็อบในประเทศไทย ต่างจากในฮ่องกงนะครับที่สหรัฐอเมริกาแสดงท่าทีชัดเจนนะให้การสนับสนุนม็อบการเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกาในฮ่องกงชัดเจน โดยมี เจ้าที่ CIA ของสหรัฐอเมริกาและก็เจ้าที่ของสถานทูตสหรัฐอเมริกาแสดงความคิดเห็นให้การสนับสนุนทั้งออสเตรเลียอังกฤษ สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวในฮ่องกงแต่ต่างจากประเทศไทยเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร นะครับทำไมสถานทูตสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงแบบนี้ นะครับสาเหตุเกิดจากมีภาพ ของทูตคนเดิม ที่เคยดำรงตำแหน่งอยู่ในประเทศไทย นะครับของ สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าได้มีการนัดหมายเจอกับเพนกวินนะก็มีภาพถ่ายออกมาและถูกโจมตีในโซเชียลมีเดียอย่างหนักว่าสหรัฐอเมริกาเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย ซึ่งทูตคนนี้เป็นสายเหี่ยวและก็โดนย้ายออกไปจากประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสถานทูตสหรัฐอเมริกาคราวนี้จึงออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการว่าเขาสนับสนุนประชาธิปไตยแต่ไม่สนับสนุนให้เกิดม็อบภายในประเทศ นี่ไงเคว้งที่หนึ่ง นะครับขณะเดียวกัน วันนี้เพนกวินก็ออกมาปฏิเสธ นะครับไปขึ้นศาลขอเลื่อนนะหลังจากที่ มีการ ร้องขอให้ถอนประกันตัวเพนกวินผิดเงื่อนไขการประกันตัวเพนกวินก็ไปเลื่อนขอศาลบอกว่าขอตรวจเอกสารเอกสารยังไม่พร้อม ที่จะสู้ขอเลื่อนไปก่อนศาลก็ให้เลื่อนไปเดือนตุลาคม นะครับซึ่งเพนกวินก็ปฏิเสธว่าการที่มีข่าวว่าสสของพรรคเพื่อไทยออกมาเปิดเผยนะซึ่งมีสื่ออย่างผู้จัดการมาเปิดเผยบอกว่า มีการไปขอเงินนะ คนชื่อพอพานเนี่ยไปขอเงิน นะก็เลยส่งผลทำให้สสทั้งหลายไม่ยอมให้นะกระโดดหนีกระโดดไม่อยากจะไปยุ่งเพราะกลัวว่าจะไปเกี่ยวข้องกับการโจมตีสถาบัน นะครับเพนกวินก็บอกไม่จริงไม่ใช่ นะครับในขณะเดียวกัน คนกลุ่มนี้นะกลุ่มปลดแอกก็ยังคงเดินทางไปยื่นพวงไปวางพวงหลีด ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับหลังจากที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นประกาศแถลงการอย่างเป็นทางการไม่ให้มีการชุมนุมประท้วงในมหาวิทยาลัย นะครับอย่างไรก็ตามพี่ศรีสุวรรณจันยา ซึ่งเป็นนักร้องเรียนเนี่ยก็บอกว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำแค่นี้ไม่พอหรอก นะครับถ้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำแค่นี้ไปบอกว่าห้ามและมีการชุมนุมเกิดขึ้นและนิ่งเฉยเนี่ยไม่ได้ต้องมีการ ดำเนินการหรือดำเนินคดีกับกลุ่มนิสิตนักศึกษากลุ่มนี้ถ้าไม่ทำ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเพราะเป็นเจ้าที่ของรัฐก็จะมีความผิดตามมาตรา 157นะนี่ก็น่าดูเหมือนกันนะ และตอนนี้หลายสถาบัน ก็ออกแถลงการห้ามใช้โลโก้ นะครับของสถาบันเข้าร่วม การชุมนุมล่าสุดก็เป็นของ เกษตรก็บอกว่าห้ามใช้ โลโก้ของสถาบันและชื่อของสถาบันไปร่วมกับการชุมนุมครั้งนี้ เริ่มโดดเดี่ยวแล้วตอนนี้ ในขณะที่แบรนด์ของเพนกวิน แล้วก็แกนนำกลุ่มปลดแอกเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนขบวน นะครับไปที่ บริเวณ สนามหลวงนะติดพระบรมมหาราชวังซึ่งปัจจุบันประกาศนะเป็นเขตโบราณสถาน นะบางคนตั้งคำถามบอกกรายจุดตั้งคำถามตรงไหนเป็นโบราณสถาน นะครับไม่เห็นมีวัตถุอันไหนที่ชี้ให้เห็นเป็นโบราณสถานเลยนะ แสดงว่าเขาไม่ได้เรียนหนังสือไม่ดูประวัติศาสตร์ว่าทำไมเขาประกาศเป็นที่มามันที่มายังไงเมื่อก่อนเป็นทุ่งพระเมรุตยังไง นะครับทำนายังไงเป็นสวนเกษตรยังไงและต่อมาเขาพัฒนา นะครับแล้วก็เป็นโบราณสถานอย่างไร นะครับไปอยู่คู่ประเทศไทยมาหลายร้อยปีนะก็บอกไม่เห็นมีวัตถุเลยโบราณสถานก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุนะฮะสงสัยต้องไปหัดเรียนหนังสือใหม่นะก็คงจะทำให้เห็นนะคนเรียนน้อยก็รู้น้อยวิพากษ์วิจารณ์แบบคนไม่รู้ก็ทำให้เป็นตัวตลก นะแปลกดี นะครับก็ทำให้เห็นนะว่าเขาจากนั้นเขาจะไปสนามหลวงจากสนามหลวงก็จะไปทำเนียบรัฐบาลแต่การไปทำเนียบรัฐบาลนะวันที่20ที่เขาบอกจะ นอนหลักปักค้างจากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนจะปิดถนนทำเนียบที่ราชดำเนินจะเปลี่ยนชื่อถนนราชดำเนินโน่นนี่นั่นเปลี่ยนไม่ได้ นะครับจากนั้นก็จะไปทำเนียบรัฐบาลในวันที่20ปรากฏว่าวันที่20ทำเนียบรัฐบาลปิด งงดีเหมือนกันนะ งงดีเหมือนกันทำไมเขาปักหลักวันที่19เพราะวันที่19กันยายนนะครับเพราะเป็นวันที่ทักษิณเสียอำนาจถูกยึดอำนาจ นะฮะเป็นวันที่พวกฝ่ายเขาเสียอำนาจก็ปักธงวันที่19นี่คือการเคลื่อนไหว นะครับของพวกเขาในวันที่ทักษิณเสียอำนาจคงชัดเจนนะ ความชอบธรรมของกลุ่มปลดแอกมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ นะครับพอถูกจับไตได้แล้ว นะทนาย วันชัยสอนสิริก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีเริ่มรู้แล้ว นะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับที่มีฝ่ายค้านกำหนด ที่ว่า จะต้องแก้รัฐธรรมนูญในรูปแบบโน้นนู่นนี้นะไม่ว่าจะเป็น5จะยกเลิกพรรคเล็กทั้งหมด นะครับด้วยการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ จะยกเลิกห้ามสวมาโหวตนายกนะเพราะฝ่ายตัวเองจะได้เปรียบ นะครับแล้วก็ ห้ามนะที่จะให้มีนายกคนนอกเข้ามาได้นะซึ่งรัฐธรรมนูญเขียนไว้นายกคนนอก ซึ่งทนายวันชัยฮะซึ่งเป็นสวก็บอกว่า ไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนไว้เนี่ยเขียนไว้เพื่อที่จะให้ประเทศมีทางออกนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤต แต่ ฝั่งเพื่อไทยนะฝั่งฝ่ายค้านก็มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองเสียเปรียบถ้ามีพรรคเล็กขึ้นมาถ้าเลือกตั้งใหม่ตัวเองก็แพ้ นะครับถ้ามีคนนอกมาได้ นะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาตัวเองก็แพ้ นะครับไม่มีโอกาสจะได้กลับมาถ้าสวมาโหวตได้ตัวเองก็แพ้นะครับจึงพยายามเลิกหรือให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ3มาตราก่อนที่จะมีการบุกขับไล่นายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้นะฮะกลุ่มไทยภักดีก็มีการล่าหลายชื่อ นะครับคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะก็ล่าไปได้ครึ่งวันมั้ง บอกว่าจะเอา 50,000 รายชื่อไม่ทันครึ่งวันปรากฏว่าตอนนี้ทะลุ 50,000 รายชื่อแล้ว นะครับคุณชวนหลีกภัยในฐานะประธานรัฐสภานะครับก็บอกว่า ไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องเอามา 50,000 รายชื่อ 10,000 รายชื่อก็พอละแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้บรรจุด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับถึงแม้ว่าเพื่อไทยตอนนี้จู่ๆก็หางโผล่ขึ้นมาบอกว่าผมบอกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแก้เขาก็มาแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วมันแก้ไม่ได้เขาเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับทำไมเขาก็ทำแล้วก็พยายามจะใช้ประเด็นนั้นไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญเชื่อเป็นประเด็นเป็นเงื่อนไขให้ม็อบมีความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวนะครับอย่างไรก็ตามเขามีการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีคุณพลเอกประยุทธ์ลาออกกลางสภาแต่พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันไม่ลาออกก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เห็นวันนี้ในเชิงสังเคราะห์พลเอกประยุทธ์ครับโดนด่าสารพัดเลยอดทนมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ไทยภักดีตอนนี้ก็พลิกมาค้านแก้รัฐธรรมนูญนะฮะพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่เอาด้วยการแก้รัฐธรรมนูญสวก็ไม่เอาด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญเกมเปลี่ยนหมดละเกมเปลี่ยนนะบึบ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 อย่างรวดเร็วนะการเมืองตอนนี้มันสนุกนะ ความชอบธรรมของฝ่ายต่อต้านกำลังอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงตามเวลาการเมืองอย่างที่ผมเรียนมันมีเวลาของมัน ลูกตุ้มนาฬิกาเมื่อเหวี่ยงไปแล้วมันต้องเหวี่ยงกลับ ดูจังหวะให้ดี ยกตัวอย่างจังหวะบางคนถามผมว่าจังหวะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการพลิกเรื่องของการคัดค้านรัฐธรรมนูญมาเป็นการที่จะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการไม่เอาด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสสทั้งสวนะครับไปเกี่ยวข้องอะไรกับลุงพลนะ กลยุทธ์ทางการเมืองมันเป็นอย่างนี้ฮะ เวลาจะขยับหมากในกลยุทธ์ทางการเมืองต้องดูกระแสต้องจับกระแสหรือต้องสร้างกระแสขึ้นมาพอสร้างกระแสปุ๊บจังหวะทางสังคมมาการเมืองเสียบ กระแสการไม่เอารัฐธรรมนูญจึงเป็นกระแสที่เบาและมันเกิดการพลิกล็อก <laughs> ก็เป็นที่มาของพรรคก้าวไกลไปยืนเกาะโพเดียม <laughs> ทำหน้าเศร้าๆว่าที่ทำมามันเจ๊งไปแล้ว เกมการเมืองมันลึกซึ้งมันสลับ ซับซ้อนอยู่ที่จังหวะ และการวางคีย์การเมืองที่ต้องแม่นยำวางโป๊ะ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 ในขณะที่ลุงพลกำลังขึ้นเนี่ย นะฮะกำลังเถียงกัน จะคว่ำบาตรลุงพลแบนลุงพลเนี่ย เสียบก็ฟุบพอดีเกมเปลี่ยนเลยนะฮะตอนนี้เกมเปลี่ยนเลยนะ ความชอบธรรมเปลี่ยน พอ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่ากลุ่มม็อบเนี่ยจะไปเคลื่อนไหวจะไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อีก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดดหนีเลยอาจารย์โดดหนีเลยตอนแรกก็วางเงื่อนไขว่าต้องมีอาจารย์รับรองโน่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าแถลงการว่าจะมาโจมตีสถาบันจะเอาแบบบึ้มบึ้ม สิ่งที่ทำมา อธิการบดีคณบดีโดดหนีกันหมดเลยนะครับเพราะอะไรอ่ะคุกไง นะฮะคุกรออยู่ไง นะฮะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเกมเปลี่ยนไปหมดเลย นะ จาก positive กลายเป็น negative นะ สิ่งที่พวกเราเห็นคือการเผา นะหมายเรียก นะต่อต้านเรื่องหมายจับ จับและปล่อยความชอบธรรมมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงตามลำดับเห็นไหม ผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าการเมืองมันใจเย็นๆ ใจเย็นๆดูนะมันใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าไปเรื่อย ตอนนี้การแถลงการของสหรัฐอเมริกาผมเคยบอกไว้แล้ว มีคนโอ้ยอเมริกันสนับสนุนม็อบอย่างนั้นอย่างนี้นะผมบอกไม่จริง งบประมาณให้มาจริง ผ่านสภาคองเกรสโดยมีนะฮะพ่อมดทางการเงินเป็นผู้สนับสนุนมาเอาความจริงมันปรากฏว่าเป็นเงินที่สนับสนุนมาตามลำดับแล้วโอเคเราเห็น แต่เป็นเงินปกติที่สนับสนุน democracy หรือประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่เงินสนับสนุนม็อบ นะครับ ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะรู้เส้นสายปลายทางรู้ทุกคนรู้ตัวละครหมดแล้ว มีที่มาอย่างไรกระบวนการอย่างไรท่านรู้หมดละ เจ๋ง นะครับ กระบวนการต่อไปสิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันเห็นเชิงสังเคราะห์ว่าสหรัฐอเมริกาไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วยกับใครไม่เอาด้วยกับม็อบปลดแอกไงเคว้งเลยไง ต่างจากอะไรต่างจากฮ่องกงไง ฮ่องกงนะครับนอกจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษและออสเตรเลียให้การสนับสนุนม็อบในฮ่องกงหรือม็อบโจชัววองยังเอาไม่รอดเลยตอนนี้ ม็อบปลดแอกมันจะรอดได้ไง ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประกาศไม่ว่าจะเป็น อะไรนะฮะ ปิยบุตร ไม่ว่าจะเป็นจตุพร นะไม่ว่าจะเป็นใครๆหลายคนธนาธรบอกว่าถ้ามีรัฐประหารแล้วผมจะออกมากับทักษิณก็เคยพูดเงี้ยมาก่อนแต่เสียงปืนแตกจะออกมาจะเกิดการรัฐประหารผมจะออกมาทันทีถึงเวลาเพ่นก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วเนี่ยเกมมันกำลังเปลี่ยนนะจังหวะมันกำลังเปลี่ยนแล้ว นะผมต้องเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะดูการเมืองใจเย็นอดทนนิ่ง รอเวลา นะครับการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าพบ นะครับจากเดิมที่จะใช้ยุทธการกรกฎ52ซึ่งเป็นการปะทะกันล่ะ นะครับคราวนี้เปลี่ยนแบบการต่อสู้ใหม่เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ใหม่ไม่ใช้การปะทะอีกต่อไป นะครับ นั่นหมายความว่าเกมนี้เปลี่ยนแล้วนะ จากนี้ไปท่านผู้ชมคอยดูข้างหน้าเกมจะเปลี่ยนแล้วนะมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะฮะเริ่มเปลี่ยนจากรัฐธรรมนูญที่ล่มแล้ว มันกำลังเปลี่ยนจากเดิมที่เชื่อว่าจะเกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าที่ตำรวจ นะครับปะทะกันระหว่างนักศึกษา เกมเปลี่ยนละ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันต่างจากฮ่องกงต่างจากสหรัฐอเมริกาต่างจากออสเตรเลีย มันต่างหมด ต่างจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกลยุทธ์ที่กำลังเดินอยู่ภายหน้า เป็นกลยุทธ์ใหม่เอี่ยมเซ้งและไม่เคยเกิดที่ไหนในโลก ผมฟันธงเลยไม่เคยเกิดที่ไหนในโลก นะครับและเป็นกลยุทธ์ที่ลึกซึ้ง แสบเผ็ด นะฮะถึงแก่นของกระดูกเลยแล้วกัน นะครับก็เรียกว่าตายทั้งเป็นเมื่อเสร็จกลยุทธ์แล้วนะครับคอยดูให้ดีฮะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับทุกอย่างเข้าถึงที่สุดแล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามในเชิงปรากฏการณ์เราได้เห็นจปร.7 เมื่อนั้นยุทธการไตรลงจะบังเกิดขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เพลงต่อไปเลยครับใต้ฟ้าแผ่นดินไทยครับ
ร้องดังๆครับ
ใต้ฟ้าแผ่นดินเดียวกัน ตะวันก็มีแค่ดวงเดียวมีพ่อหลวงของเราให้ยึดเหนี่ยวมีเพลงชาติให้ร่วมร้องเพื่อเกี่ยวใจ แผ่นดินนี้ต้องมีชาติศาสตร์กษัตริย์ใครบางอาจแยกแผ่นดินนี้ไม่ได้แม้บางทีที่พี่น้องต้องขัดใจ ให้จำไว้เราคือคนชาติเดียวกันเอา เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสบาย ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่เนี่ยดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดินอ้าวเป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทย หรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่อง ถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสักบ้าง ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดิน เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง
ประคำประคำโบกทรงความร้องเลยนี่
เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อ คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง แม่ แน่นอนจริงๆประคำนี้แน่นอนจริงๆ